ได้แล้วครับ นี่ เดี๋ยวเจอกันบรรยากาศใต้น้ำนะครับ เดี๋ยวดำน้ำกันครับ ตามรับชมกันนะครับ
นี่ครับตัวแรกครับ ดูภาพช้ากันอีกทีนะครับ ตอนเปิดกล้องไม่เจอตัวครับ นี่พอปิดกล้องค่อยมาเปิดทีหลังครับ เจอตัวทันที เรียบร้อยครับ ไม่กล้าจับกลัวมันลื่นหลุดครับ นี่ครับตัวนี้อยู่โล่งๆเลยครับ มันเตรียมตัวจะหนีเลยยิงเลยครับ เรียบร้อย ตัวนี้น่าจะไข่ไปแล้วครับผอมเชียว ตัวนี้ลอยอยู่เฉยๆครับ จับเอาเลยครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ จับได้เลยครับ ตัวนี้นิ่งๆครับ เปลี่ยนถุงมือใหม่แล้วด้วย อันนี้ใช้ถุงมือผ้าธรรมดาครับ นี่ครับตัวนี้ปลอมตัวกับก้อนหินครับ แต่ตาสะท้อนแสงครับ จับได้เลยครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มาก ดิ้นแรงมาก ดำน้ำตามแนวหินไปเรื่อยๆครับ สายไฟมองหาไปเรื่อยๆครับ มันจะแอบซ่อนอยู่แถวๆนี้แหละครับ นี่แต่ผมเจอปลาลิ้นมาครับ ตัวนี้ตัวอร่อยเลยครับ เนื้อทั้งนั้นเลยครับ ได้แล้ว นี่ครับปลากระบางครับ เรียบร้อย ตัวกำลังดีเลยครับ ย่างกินอร่อยมากเลยครับปลากระบาง นี่ ตามไปยิงปลากระบัง ให้เพื่อนครับฉมวกเพื่อน ลั่นไม่ออกครับ อยู่ในทรายนี่ครับ อันนี้ตัวใหญ่เลยครับ
ปืนไม่ยอมลั่น เพิ่งมาลั่นเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้โดนยิงแล้วหลุดครับ ผมเลยตามมาเก็บให้อีกทีครับ เรียบร้อย โดนเต็มๆไม่หลุดอีกแล้วครับ
ยิงที่โดนยิงนะ
นี่ครับหมึก2ตัวคู่เลยครับ เดี๋ยวผมจับทั้ง2มือเลยนะครับเนี่ยคู่นี้ จับปุ๊บนี่ต้อง ปล่อยไฟฉายแล้วก็จับอีกมืดตึบเลยครับ ได้ทั้งคู่ครับ ตัวนี้ครับปลากระเบนครับ แต่เปิดกล้องไม่ทันครับ สาวขึ้นมาแล้วครับ หมึกครับ นอนอยู่บนหินครับ2ตัว นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ จับง่ายๆเลยครับ อีกตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างๆกัน นี่ครับ ต้องทิ้งไฟฉายจับเหมือนเดิมครับ มืดตึ๊บเลย แต่ได้ทั้ง2ตัวเลยครับ นี่ตัวนี้ครับนอนอยู่ในแอ่ง ตีแอ่งนอนอย่างดีเลยครับเนี่ยซ่อนตัว ครับ ไปจะเอพอดีครับ จับเอาเลยครับตัวนี้ก็ใหญ่ครับ ตัวโลกว่าอยู่ครับ ตัวนี้ครับ คอยดูนะครับพอจะจับได้ทุลักทุเลน่าดูครับ มันตั้งท่าหนีแล้ว นี่ครับ จับอีกรอบนึง ไม่ได้อีก ยิงเลยครับยิงก็เฉียดเฉียดครับแล้วมันก็วิ่งมาจำนนครับ วิ่งเข้ามือเลยจับเรียบร้อย อันนี้ครับเทพสุริยาครับ จับไม่ได้เหมือนกันเลยต้องยิงเอาครับ ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย
จับได้โดนนิดเดียว
ภาพสดๆครับ ตัวนี้ปลาสร้อยนกเขาครับ มัวแต่เล็งครับไปเลย อด <laughs> ว่ายตามหาครับ น้ำใสมากครับจุดนี้ ตัวนี้ครับเปิดกล้องแทบไม่ทันเหมือนเดิมครับดูภาพช้าอีกทีนะครับ ตัวกำลังดีเลยครับ ปลากระบางครับตัวนี้ ยิงโดนแค่ปีกมันครับ พอดึงลูกดอกขึ้นพอดึงฉมวกขึ้นก็หลุดครับ นี่ เลยต้องแทงซ้ำครับ ถึงจะได้ ดีแล้วมันไม่ว่ายหนีไปที่อื่นนี่ครับ เรียบร้อย แต่ต้องคอยระวังหางมันนะครับ นี่ครับปลาแพะใหญ่ครับ เรียบร้อย นี่ปลาแพะครับ นี่ครับปลากระเบนครับ ยิงไม่โดนซะงั้นครับ <laughs> ว่าเล็งตรงแล้วนะครับเนี่ย สงสัยสายตาจะเอียงไปแล้วนะครับผมเนี่ย
ไม่โดนเฉยเฮ้ย
แต่ตัวนี้ก็วิ่งไปหาเพื่อนผมดูดีครับ
กระบาก
โดนเพื่อนผมเก็บเหมือนเดิมครับ
กระเบนกระเบนกระบาก
ดูตามช้าอีกทีนะครับนี่ครับ ตะครุบเอาครับปุ๊บหลุดครับ ตะครุบใหม่ อยู่นิ่งๆก็หลุดอีกครับ หอยเม่นด้วยนี่โดนหอยเม่นทิ่มนิ้วก้อยเลยครับ แต่มันอยู่ในซอกหินนี้ครับ สุดท้ายต้องเอาฉมวกแทง ได้ตัวครับ ดูภาพช้าอีกทีครับตัวนี้หมกอยู่ในทรายครับ หันไปเปิดกล้องแทบไม่ทันครับ แต่จับได้อยู่นะครับ นี่ครับ ตัวสวยเลย นี่ครับแอบอยู่ในซอกหินครับ หมึกใหญ่ นี่ครับ ดูภาพช้า ผมทำภาพช้าให้ดูครับ จับเอาครับ นี่อ้วนปึ๊กเลยครับตัวนี้ นี่ครับปลาดาว ลายสวยดีครับ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ครับปลาดาว ครับซือซามิครับ ซาซึมิ <laughs> ปลาหมึกสดครับ หาดกันอยู่ข้างทะเลเลยครับ เชฟกุ๊กเชฟกุ๊ก
เนี่ย
เจอมะนาวเข้าไป
มะนาวไหม
ตาแตกเลย
มะนาวเจอมะนาวไปตาแตกเลย มันเป็นไง
ขึ้นจมูก
มะนาวนะ
เฮ้ยทั้งมะนาวทั้งวาซาบิมันขึ้นจมูกมันรวมกัน
ขึ้นจากน้ำปุ๊บก็มาหั่นกันเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่มีใครกินโชว์หน่อยเหรอ
ก็ยังเลยก็ขายไม่เสร็จเลยเนี่ย
อ่าพี่ปุ๊บพี่ปุ๊บ
ขายเสร็จขายเสร็จก่อน
นี่
มันขึ้นสมอง
เป็นก้อนเลยเป็นไง
ดึง
รับแซบครับ
ไฟส่งเต็มเต็ม บ๊ายบาย
ลอย
วันนี้เราจะทำ หมึกทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ อันนี้คือลวกหมึกไว้ก่อนครับ นี่ครับ หมักกับซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวพริกไทย น้ำปลาครับ หมักเพื่อจะทอดนะครับ ทอดกระเทียม ทิ้งไว้สักพักนึงครับ นี่ครับกระเทียม เจียวเสร็จเรียบร้อย ทอดหมึกครับ ทอดให้เหลืองก่อนครับ เสร็จแล้วครับหมึกทอดกระเทียม นี่ครับ นี่ครับหมึกทอดกระเทียม ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ใช้ได้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมากินข้าวกันครับ นี่ครับหมึกย่าง ปลากระเบนปลากระบางย่างครับ นี่หมึกทอดกระเทียมครับ นี่ส้มตำ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ